สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงปู่ทวดครับ พิมพ์พุดซ้อนใหญ่นะครับ หรือบางคนก็เรียกว่า ขี่คอใหญ่ครับ เหรียญนี้สร้างเมื่อปี 2509 นะครับ แจกสำหรับผู้มีอุปการะคุณที่วัดนะครับ ผู้มีอุปการะคุณครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ เราให้ข้อควรสังเกตอย่างนี้ครับ พุดซ้อนใหญ่นี่ครับหรือขี่คอใหญ่นี่ครับ สร้างเมื่อปี 2509 นะครับ ท่านต้องพิจารณาดีนะครับเหรียญนี้มีก๊อปหลากหลายฝีมือนะครับ ผู้ชมผู้ฟัง สังเกตดีๆนะครับตัวหนังสือเขาจะเป็นขนนะครับ องค์พระจะเป็นขนนะครับ ท่านขยายดูได้นะครับเป็นขนครับตามเราองค์พระนี่ครับ ตามต่างๆนี่ครับ ตัวหนังสือเล็กก็มีเส้นขนนะครับ ถ้าไม่มีท่านวางได้เลยครับเพราะเหรียญนี้เป็นก๊อปฝีมือครับ คนที่เขามีฝีมือการดูครับเขาไปสั่งทำครับ ครับคนที่เขามีความรู้นะครับ เขาไปสั่งทำครับ ต้องพิจารณาดีนะครับเหรียญนี้แพงนะครับ หลักแสนนะครับหลายแสนอยู่ครับ กี่แสนก็ช่างครับขอให้มันเป็นเหรียญแท้นะครับคนที่มีสตังค์เขาก็มีสามารถความเช่าได้ครับ ครับถ้าเหรียญเก๊เนี่ย1,100 500ก็แพงครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าพุดซ้อนใหญ่ครับหรือว่าขี่คอครับข้างบนจะเป็นหลวงปู่ทวดข้างล่างจะเป็นอาจารย์ทิมครับ ครับไปข้างล่างด้านหลังจะเป็นสถูปเจดีย์ครับ ชมครับชมไปด้วยกันครับชมด้านหน้านี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะอธิบายและ ให้ข้อควรสังเกตที่เป็นสมาชิกผมทุกคนนะครับทุกท่านนะครับดูดีๆนะครับรอยหูปิ้นต่างๆนี่ก็ท่านต้องดูนะครับรอยตัดหูนี่ครับ ครับมันไม่สามารถถอดได้หมดหรอกครับเส้นขนนี่สำคัญนะครับตัวหนังสือนี่ครับ ครับเป็นแท่งนะครับ มีตัวเป็นขนนะครับท่านขยายดูได้ครับพระผมเนี่ยขยายดูได้ทุกองค์ครับ ครับเปิดเป็นสาธารณะครับ ครับเปิดเป็นคลิปสาธารณะครับให้ทุกคนที่เข้ามาดูได้ครับ ดูได้และชมได้ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับตัวหนังสือต้องเป็นขนนะครับ นี่คือพุดซ้อนใหญ่ สร้างเมื่อปี 2509 ครับ ครับผู้ชมผู้ฟังครับ ท่านเอาไว้แจกผู้ท่านผู้ที่มีอุปการะคุณนะครับ ทางกับทางวัดนะครับ ครับ เป็นกระไหล่ทองนะครับองค์นี้ครับ ครับ ส่วนเหรียญเนื้ออื่นนั้นมีหรือไม่ท่านต้องไปหาข้อมูลเองนะครับ ถ่ายชัดๆอย่างนี้ให้ท่านดูครับท่านพิจารณาได้ดูท่านเองครับ ว่าแท้หรือไม่แท้ครับ ครับ ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีของฝีมือหลากหลายฝีมือนะครับ ครับ ผมก็พบเจออยู่ครับแต่มันไม่ใกล้ครับมันบวมเบอร์ครับ ครับบางองค์กระไหลทองเขาก็ไม่ใช้กระไหลแท้ครับเขาเป็นกระไหลวิทยาศาสตร์นะครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ตั้งแต่ปี3536มานี่ของก๊อปมันก๊อปได้ดีมากเลยครับก๊อปได้คล้ายคลึงครับพรางตาได้สำหรับคนที่เขาไม่เคยเห็นของแท้นะครับ ครับ ท่านต้องพิจารณาดีๆนะครับ ครับอยากชมองค์จริงมาเชิญนะครับ ที่จังชั่นตึกแดงชั้น2ครับ ห้อง164ครับ171ครับครับร้านบารมีอาจาโรครับ ผมวางไว้อยู่นะครับเหรียญนี้ผมวางไว้อยู่ในหน้าตู้ครับ ผู้ชมผู้ฟังโปรดใช้ ความสังเกตดีๆนะครับตัวหนังสือเขาต้องเป็นขนนะครับ ตัวหนังสือนี่เป็นขนนะครับตามทิวโบนี่ก็เป็นขนนะครับ ครับขอบล่างนะครับ โบข้างล่างข้างบนก็เป็นขนครับดูดีๆครับพิจารณาดีครับ ของนี้ฝีมือมีมาหลากหลายฝีมือนะครับ คนที่มีความรู้ครับเขาไปสั่งทำครับ แต่พรางตาได้สำหรับบางคนที่ไม่เคยเห็นของจริงครับ ครับ ครับพรางตาได้ครับ ใครจะโดนไปมั่งก็ไปพิจารณาเองนะครับ ครับไม่ต้องไลน์มาถามผมนะครับ ครับผมไม่รับดูครับผมมีอยู่ในตู้ครับท่านนำมาเปรียบเทียบได้เองเลยครับ ใช้สติและปัญญาของท่านในการพิจารณาครับ มีของจริงครับผมนี่ทุกเหรียญที่ผมลงมาในคลิปเนี่ย เป็นเหรียญของผมทั้งหมดเลยครับ ครับเหรียญของผมทั้งหมดครับยังมีเยอะมากครับและหลากหลายครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับเม็ดตาต่างๆนี่ได้ภาชนะผ่านตรงคมชัดนะเหรียญต้องไม่บวมเบอร์นะครับ อย่าให้เขาสร้างสตอรี่แล้วท่านเข้าทางเขานะครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ครับไปชมด้านหลังกันครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ ครับ ครับ รอยตัดตรงนี้ครับก็มีข้อควรสังเกตที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่เป็นเหรียญเล็กถอดแล้วถอดตัดเกินนะครับ นี่ครับเป็นตัวตัดจากตัวผู้ข้างหน้าครับตัดไปข้างหลังครับ ตัดไปด้านหลังครับมีตรงมีตะเข็บตัวนี้ด้วยนะครับท่านต้องดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ตัดเกินนะครับไม่ใช่ก๊อปแล้วเหรียญเนี่ยมาตัดเกินให้ท่านดูนะครับ ครับอันนี้เป็น แม่พิมพ์ได้หน้าตัดมาครับเขาสร้างมาเป็นอย่างนี้ครับ ตามที่ผมพบเจอนะครับท่านต้องสังเกตดีๆนะครับ เนี่ยเส้นนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญก๊อปเล็กแล้วตัดเกินนะครับส่วนมากก็จะตัดเกินอย่างนี้นะครับตามขอบนี้ครับ นี่ครับตัดให้เหรียญเท่ากันครับของเก๊ครับของเรียนแบบนะครับ ท่านลองดูนะครับตัวหนังสือเขาจะเป็นขนนะครับ สร้างสถูปเจดีย์หลวงปู่ทวดครับนี่ครับ เจดีย์องค์นี้แหละครับที่เงินที่ได้ไปทางวัดก็ไปสร้างเจดีย์สถูปเจดีย์องค์นี้รูปตุ๊กตานี่ท่านต้องดูดีๆนะครับดูให้ชัดอย่างนี้นะครับ ถ้าผิดจากตรงนี้จะท่านพิจารณาได้นะครับ มีรัศมีปั๊มนะครับ เห็นดูไหมครับ เห็นไหมครับ รัศมีปั๊มครับ เส้นเสี้ยนปั๊มนะครับ ปั๊มจากกระแทกเห็นไหมครับ เงาครับ เงาครับ ขี่คอครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยครับ อาจารย์ทิมอยู่ระหว่างตรงนี้ครับเห็นไหมครับ เงาครับ ผมถ่ายเงาให้ดูท่านดูด้วยเลยครับท่านต้องพิจารณาดีๆนะครับ เหรียญเนี่ยมีก๊อปฝีมือหลากหลายฝีมือมากนะครับ ครับ ครับเป็นเหรียญแพงครับ นี่ครับ ที่ระลึกสำหรับแด่ผู้มีอุปการะครับ ครับ งานเดือน 5ครับ ทุกปีครับ ท่านจะทำอย่างนี้ครับ ครับนี่ปี 09นะครับ สร้างปี 09เขาเรียกพุดซ้อนใหญ่หรือเรียกว่าขี่คอใหญ่นะครับ ครับ มันมีขี่คอเล็กด้วยนะครับจะเห็นไหมครับเงานี่ครับ ดูครับอย่างนี้ถึงจะปลอดภัยนะครับ เงาขององค์พระนะครับวันนี้แสงเป็นใจให้ผมถ่ายทำได้ดีครับ รัศมีปั๊มนี่เห็นครับเส้นขนต่างๆ ท่านต้องดูดีๆครับ รัศมีปั๊มนะครับ เหรียญปั๊มแต่บวมเบอร์เป็นเหรียญถอดเหรียญเก๊นะครับ ชมได้ฟังอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ ผมถ่ายเงาให้ดูเห็นไหมครับ พอเห็นลางๆนะครับ เงา พอเหรียญปั๊มกระแทกเข้าไปมันจะต้องเป็นรูปมีรูปเงาอย่างนี้ครับ จะทำให้ดูง่ายขึ้นครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมครับ รัศมีการปั๊มเนี่ยครับ มันทำไม่ได้หรอกครับ สิ่งนี้มันทำได้ทำให้ผมดูครับ ผมพอเข้าใจได้โดยตัวผมเองครับ ครับ ผมไม่ได้ท้าทายใครหรอกครับ แต่เหรียญเนี่ยผมก็เล่นมา 40-50 ปีแล้วครับ ครับ จากเหรียญบ้านผมนะครับ อาจารย์พ่อนต่างๆหลวงปู่ขาวหลวงปู่ชอบอะไรต่างๆครับ ผมก็เรียนรู้จากเหรียญจริงนะครับ เพราะมันเป็นยังไงมันเหรียญการปั๊มกระแทกนี่ มันจะต้องมีรัศมีการปั๊มนะครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะหมุนมันรอบๆให้ท่านดูนะครับ ท่านพิจารณาดีนะครับ ตัวหนังสือเขาจะเป็นขนนะครับ เป็นขนเยอะๆเลยครับ ระวังให้ดีนะครับเหรียญเนี่ยมีก็หลากหลายฝีมือนะครับ ครับ เช่นตัวนี้ท่านลองดูนะครับ ไม่ใช่แบบเป็นเหรียญถอดแล้ว เราย่อเล็กตัดเกินไหมครับ มันเป็นตัวตัดตัวผู้ข้างหน้าครับ ตัดมาข้างหลังครับ บางทีก็ทำเกินครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ บางองค์ก็มีนะครับ ครับ ไม่ใช่พระถอดพระเก๊นะครับ นี่ครับ ดูรัศมีครับ เห็นไหมครับ ผมคว่ำบูม คว่ำหงายให้ท่านดูหมดทุกมิติเลยครับ ให้ท่านได้พิจารณาเองครับ ด้วยสติปัญญาครับ อยากชมองค์จริงมาเชิญมาชมเลยนะครับ ผมวางไว้อยู่ในตู้ครับ อยู่ในร้านครับ อยู่ในร้านครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจครับ อยากชมองค์จริงมาชมครับ อยากเป็นเจ้าของมาคุยกันนะครับ ราคาไม่มีกลางหรอกครับ กลางที่เราสองคนครับ ครับ ครับ เห็นขายถูกแล้วบอกว่าไม่น่าจะแท้ อย่าพูดนะครับ ท่านไม่มีความรู้ท่านอย่าได้พูดคำนี้นะครับ ครับ ครับ อยู่ที่ความพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายครับ ผู้ให้เช่าและผู้เช่าครับ ครับ อยู่ที่ความพอใจครับ สมัยก่อนมันไม่แพงครับ แต่สมัยที่ผมเก็บใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่แค่หลักพันต้นๆครับ ครับ หลักร้อยครับ หลักพันต้นๆครับ ครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้รอว่าใครครับ ครับ ผมไม่ได้ฉลาดกว่าใครหรอกครับ ครับ ครับผมอยู่วงการนี้มา30 กว่าปีแล้วครับ ก็รู้อะไรดีๆหลายอย่างครับหลายสิ่งหลายอย่างครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่ต้องฟังนะครับคอนเทนต์ใครก็ไม่ต้องฟังครับท่านต้องพิจารณาอย่างมีสติของท่านเองครับ จึงจะได้พระแท้ครับฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่เขาเรียกว่าพิมพ์ซ้อนใหญ่ อันนี้เงินที่ได้มาเนี่ยท่านสร้างสถูปเจดีย์นี่ครับ ตุ๊กตาที่อยู่ในซุ้มประตูท่านต้องดูดีๆนะครับ ครับเงาต่างๆนี่ครับท่านต้องดูครับ ดูและชมครับฟังอย่างเข้าใจครับงวงช้างต่างๆท่านต้องดูดีๆนะครับ มันมีเส้น ปลายแหลมยืดออกมาอยู่เล็กน้อยครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ นะครับเหรียญพุดซ้อนใหญ่ครับ2509ครับเขาเขียนไว้บอกอยู่ในหลังเหรียญครับ นี่ครับ มาชมด้านหน้าต่อนะครับ ครับชมและฟังและพิจารณาดีๆครับ เพราะเหรียญนี้มีหลากหลายฝีมือมากนะครับ ผมก็พบเจอหลายเหรียญอยู่ครับ แต่ผมดูได้แล้วผมก็เข้าใจได้แล้วผมก็เอาเหรียญแท้มาอธิบายให้ท่านฟังนะครับ ท่านต้องดูนะห่วงหูอย่าเสียทิ้งนะครับ ตัวหนังสือท่านอย่าลืมนะครับองค์พระนี่เขาจะเป็นขนนะครับ เป็นขนตามรอบองค์พระนี่ครับ นี่ครับตามที่ผมชี้นี่ครับ นี่มีเส้นขนครับ เยอะแยะหลากหลายครับดูและชมอย่างเข้าใจฟังอย่างเข้าใจด้วยนะครับ ครับ ครับชมด้วยกันพิจารณาด้วยกันครับ ช่วยกันสร้างสังคมพระ ให้สุจริตครับครับ ผมไม่กล้าทำนะครับสิ่งที่ไม่ดีครับบาปบุญมีจริงครับ ผมไม่คิดทำครับ ครับผมไม่เคยคิดทำเลยครับสิ่งที่ไม่ดีครับไม่ได้ต้มตุ๋นชาวบ้านนะ เอามาสร้างสรรค์คอนเทนต์ไม่ใช่นะผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับมาดูขอบข้างกันครับ ขอบข้างครับท่านจะดูตรงไหนก็เอาครับ เอาตรงไหนก็ได้ครับ ขอบข้างไม่ขอบข้างนี่เป็นขอบตัดนี่เป็นวาทกรรมหรือไม่ ท่านต้องไปคิดเองนะครับ ผมจะไม่เจาะจงว่าใครระบุชื่อใครนะครับครับผมให้ท่านคิดเองด้วยตัวท่านเองและสติและปัญญาของท่านเองครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับ ดูและชมอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจจะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับ ครับจะตรงไหนก็ได้ครับ ถ้าเหรียญมัน ตัวตัดเนี่ยข้างหน้าเนี่ยถ้ามันไม่คมมันตัดแล้วเหรียญมันเนื้อมีปิ้นเนื้อเกินครับทั้งเขาแต่งใหม่ครับเป็นธรรมชาติครับไอ้พวกว่ารอยตัดนี่เป็นวาทกรรมหรือไม่ ท่านต้องไปพิจารณาเองนะครับ ครับ ครับไม่ใช่ทำเขาทำมากเอาไว้แล้วเขาก็บอกว่า จุดตรงนั้นที่เขาทำเนี่ยจริงๆเป็นของแท้ จะไม่มีกี่องค์นะครับที่เขาทำนะครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ฟังและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับดูครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับด้านหน้าต่อครับ ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะทำอยู่ประมาณ14 นาทีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับพุดซ้อนใหญ่ครับ เขาเรียกว่าพุดซ้อนใหญ่ครับหรือว่าเรียกขี่คอใหญ่ครับ 2509 นะครับ ครับพระครูวิสัยโสพลอาจารย์ถิ่นจัง บุกเสกครับ ครับ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญค่อนมีราคานะกระไหลทองครับ กระไหลเดิมนะครับสมัยก่อนกระไหลทองเนี่ยเขาเอาทองแท้มาล่อมากระไหลนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์ครับเงาเงาครับ ดูครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจด้วยกันนะครับ อยากจะรู้องค์จริงเชิญนะครับ หลังชั้นตึกแดงครับ ชั้น2ครับห้อง164171ครับเปิดทุกวันครับ ครับเปิดทุกวันครับ ชมและฟังพิจารณาด้วยกันครับ และพิจารณาด้วยนะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันใช่หรือไม่ครับ ไม่ต้องมาไลน์ให้ผมดูนะครับ ครับไม่ต้องคอมเมนต์ของผมก็ได้ครับ เพราะไม่ชอบคลิปของผมไปช่องดูที่ช่องอื่นนะครับ ถ้าชอบคลิปผม ช่องของผมก็ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับครับถ้าชอบเข้ามาดูครับผมเปิดเป็นสาธารณะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับ ไม่ได้ระบุตัวตนครับ ครับชมและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับสวยไหมครับ ชัดไหมครับ ใช่ไหมครับ สวยใช่ชัดกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ สวัสดีครับ